Hi. โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ดอกใหญ่สุดๆเลยอะ เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกๆคน โอ้โห โอ้อากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ ตอนแรกมืดนึกว่าฝนจะมา แต่ท้องฟ้าเริ่มใสแล้วนะ นี่ค่ะ เดินขึ้นกันบนนี้เลยนะคะ โอ้โห
เดินขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะกว่าจะถึงยอดเขาค่ะ เมื่อ2 อาทิตย์ที่มามีเห็ดผึ้งหวานให้เก็บค่ะ เลยอยากจะขึ้นไปดูอีกว่ามันมีขึ้นมาใหม่หรือเปล่า
ถึงข้างบนแล้วนะคะทุกคน เหนื่อยมาก Drei Stück oder so.
ขึ้นมาถึงก็เจอเลยค่ะ
เห็ดมันปูค่ะ ฮะ อ๋อเหรอ
Raufuß.
โอเค หัวแดง
Also ja, ist so noch hart, ja.
เห็ดผึ้งหมวกแดงค่ะทุกๆคน
ยังดีอยู่เลย oder?
Ja.
ยังดีอยู่เลย
Raufuß, ja.
อือฮึ Also.
Schön. Ein Raufuß. Ja, ist noch hart.
ผึ้งหัวแดงค่ะ อ๋อเหรอ โอ้ยะสวยเลย ว้าว
Wow.
เห็ดมันปู โอ้โห สวยพี่ไมค์
โอ้โห
โอ้โห สวยเลยนะ
Dann nehmen wir das zweite, schau, da ist noch mal einer drunter.
ว้าวสวย ดูเขาขึ้นเลยตกถ้าเดินไปตรงนี้ตกรูได้เลยนะคะนั่น เนินเขา
น่ากลัวนะคะ
ลึกมากเลยนะ
ลื่นไปแย่เลยนี่
เนี่ย ดูค่ะ โอ้ตกลงข้างล่างได้เลยนะวันนี้ชาไหน
เก็บต้องระวังมากๆนะคะ ตกได้เลยนะ ไม่คุ้มเลยนะคะ ถ้าตกลงไปอ่ะ
Riesig zu, hä? Darum wenn wir da
อันนู้นไม่ใช่เหรอนะพี่ไม้นั่นก็ใช่ดอกนึงนั่นน่ะ
Ah ja, da noch einer.
ป่าดำน่าจะมีแล้วนะพี่ไมค์
Ah,
ฮะ
ja, schau mal, die sind riesig, hure geil.
นี่ก็ ใหญ่มากนะ
ไม่ได้เอาตะกร้ามานะ ไม่คิดว่าจะเจอเห็ดมันปูเยอะแบบนี้นะคะ ทุกๆคน จะมาเดินหาเห็ด
Ja, so, hä?
ผึ้งหวานแต่เจอเห็ดมันปูเยอะเลยนะคะ
Ja,
นี่ดอกนึงนี่ เห็นปะกำลังหนูดหนูดมาน่ะพี่ไมค์เนี่ย
Ah. Nimm das zweite.
ไอ้ดอกข้างบนนั้นไม่เอาใช่ไหม
Hm, sie nicht. Kein anderer findet.
อยู่ตรงนี้ ดอกเมื่อกี้เห็น
ยังไม่เจอหน้าเห็ดผึ้งหวานเลยค่ะ
นี่
ดอกหนึ่งก็ยังไม่เจอเลยนะ
ข้างล่างนู้นก็มีนะพี่ไมค์ นู่นข้างล่างนู่น
มีอีกฮะ
มีอีก
นี่ก็มีอีกด้วย
เอานั้นก่อนเหรอ อยู่ข้างล่างนู่นนะ นี่ใช่
Sind aber hure nass, schau mal.
เปียกฮะ ฝนตกเยอะ เห็ดเปียกน้ำนะคะ ดูดดมน้ำนะดูเลยอ่ะ สวย นี่ดอกนึงอ่ะ เนี่ยข้างล่างเนี่ยพี่ไมค์นี่ ระวังนะลื่นนะ
Jetzt ist noch mal einer, weiter unten.
ไหน ไม่ต้องหรอกนะเดี๋ยวลื่นพี่ไมค์ ปล่อย ดอก
Mega, hä? Ja, ich hab gesagt, am Rand suchen.
ดอกใหญ่เนาะสวยเลย
Ah.
ข้างล่างหน่อย
Ja.
เห็นปะ นี่อีกดอกหนึ่งเห็นปะ นี่
Aha. Oh.
Das ist gross, schau mal.
ใหญ่นะ
Ei.
สวย
Mega. Ja, wirklich da mal.
หืม
Da müssen wir an.
Eben da. Da sind doch auch da.
Ja.
Eben.
Da.
Da, eben. Sind andere, gell? Eben, habe ich ja gesagt, Mike. Sind andere, gell?
Ah, die Blassen.
เห็ดมันปูนะคะ แต่ว่าเป็นคนละพันธุ์กับที่เก็บเมื่อกี้ค่ะ
โอ้โห
Oh, viel, schau mal, Da voll.
Eben.
Wow, krass.
ว้าวคนนี้สวยเลย โอ้โหได้ทั้งอันเลย ว้าว นี่อะไรโอ้โห สวยสวย ว้าว
Ja, ne? Da sind wir da ein bisschen.
โอ้ สวย
Da.
ฮะ ไม่มีแล้วนะ ดอกนี้เสียแล้วนี่
Mega. Also schon klar,
Ja.
Das gerne, das ist schön. Mega fett, schau mal.
ขาอวบมากเนาะสวยเลยอ่ะ อันนี้เขาคนละพันธุ์นะคะ
Drilling, Vierling sogar.
คนละสายพันธุ์อันนี้เขาสีเขาจะไม่ค่อยเข้มเหมือนอีกอันนึงนะคะ เหลืองอ่อน อีกอันนึงเขาจะเหลืองเข้มเลย
Die Eiwaschen noch.
สวยมาก อะไร Pfifferling เหรอ เห็ดปลวกนะ
เห็ดปลวกฝรั่งค่ะ ทุกๆคน
Hat der auch da?
ว้าว มีด้วยเนาะว้าวว้าว Versuch mal, gell?
Da hat's auch noch.
Ja, eben. โอ้โห ข้างล่างกันเยอะเลยนะ พี่ไมค์
Ja.
โอ้โห
Wow, schau mal.
นี่ข้างล่างนี่เต็มเลยนะ โอ้โห พี่ไม้เยอะเลยแหละ
Mhm.
โอ้โห
Den lassen wir da, hä?
Ja, da, schau mal. โอ้ นี่
So.
โอ้โห โดนกินหมดแล้วพี่ไม้เลย
Ich muss es nicht aufrühren oder so.
นายกล้องตะคูฟะ Da. ดูดิ นี่ โอ้โห นี่ นี่พี่ไมค์ Pass auf, gell? ระวังเลยนะ นี่ โอ้โห
Wow. Wow.
โอ้โห ขายาวมากเลยนะ
Mega geil.
Und ich auch, machst kaputt. Es hat nicht drin, es hat nur Pilz.
Wow.
โอ้โห ดูดอกนี้ อุ้ย นี่ก็มีพี่ไม้โอ้โห ว้าว เดี๋ยวลงไปเอา นี่ นี่ค่ะทุกคน โอ้โห นี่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 ดูนี่โอ้โห นี่ค่ะ นี่นะ นี่ โอ้โห นี่พี่ไม้เอ็นโวฮันนี่เนาะตา
Ja.
ว้าว นี่ โอ้สุดยอด นี่นะ นี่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 ค่ะ <laughs> นั่งเลย
Schon voll.
นี่
Wow, das ist schön.
ว้าว สวย
Was? Pipi.
Ja. Ja. เห็ดมันปู ข้างล่าง นี่ดอกนึง โอ้โห พี่ไม้นู่น ดอกใหญ่มากเลยนะ
Da ist das ganz viel zu.
อ๋อยะ
Ohne.
จริงอ่ะ พี่ไม้บอกตรงนั้นมีเยอะเลยนะ ระวังเด้อพี่ไม้นั่นน่ะตรงนั้นน่ากลัวน่ะ
Ja, schau mal.
โอ้โห
Ja.
ว้าว ดอกใหญ่มากเลย
Die noch gut ist, aber
ว้าว โอ้โห
auch der Sack.
ใหญ่สุดๆ โอ้โห พี่ไม้ <laughs> โอ้ ใหญ่มากเลยอะ โอ้โห นี่อีกดอกหนึ่งตรงนี้ใช่ นี่ตรงนี้
Da noch eine.
อือฮะ ใหญ่เลยนะ โอ้โห พี่ไมค์ สุดยอด สวยสุดๆเลยอะ ว้าว นี่อีกดอกพี่ไมค์นี่ นี่ เห็นปะ โอ้โห
Das ist ja gut gemacht.
ว้าว
Oh, krass, du.
ทุกคน โอ้ สวย
Ja, seine Fundstelle suchen. Einen Korb mitnehmen da.
เนาะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่เจอนะคะ มันก็เอาตะกร้ามาแล้วล่ะ
Ah.
ไม่คิดว่าจะเจอเยอะแบบนี้
Krass, riesig.
โอ้โห สวยมากอะ โอ้โห บะเฮอบะเฮอ ฮะ
Aha.
<laughs> ตรงนู้นก็มีนะ เห็นเมื่อกี้เนี่ยใหญ่เชียวพี่ไมค์ เดี๋ยวไปดูตรงนู้น มาไม่หัดนิดตรงนี้เชียว นิดมิดขนม เอา ไหนดูดิ โอ้โห ว้าวว้าวว้าว นี่ ตรงนี้ ให้พี่ไม้ลงไป เอานี่ก็มี นี่ก็มี ดู โอ้โห ดูดิ ทุกๆคน โอ้โห โอ้ นี่ชะ โอ้โห นี่ โอ้โห นี่ นี่ก็มี ดูดินี่ โอ้โห โอ้อันนี้ ไม่เอาแล้วนะคะ แก่แล้ว เน่าแล้วด้วย โอ้โห นี่หอยทากตัวเบ้อเร่อเลย นี่ นี่ค่ะ พี่ไมค์
Hä?
ฮะ
Hast du genug?
ไหน ตรงนู้นยังไม่ได้เอา
Jetzt schön das.
วักสิ
Ja, waschen.
ที่ตรงเนี้ย เออ โอ้ย นู่นน่ะ พี่ไม้นู่นน่ะ นู่นน่ะ ข้างล่างนู่นน่ะ เอาเนี่ยวางไว้ตรงนี้แหละ เห็นแล้วปะ นั่นด้วยนะ นี่ด้วย
Zwei Stück.
โอ้โหแดไอเหลืองอ่อย
Drei.
โอ้โห งามมากเลยอะ งามสุดๆ อีกดอกของพี่ไม้นี่
Weg. Nichts mehr sauber. Ist ein Blasse. Ist ein Blasse.
โอเค อันนี้อีกพันหนึ่งนะคะ คนละพัน
Ist fast zu wenig wieder. Ist da.
ดอกอยู่ไหน
Da sind die Großen.
โอ้นี่ชา
ต้องเอ็ดมันตลอดเลย ชอบไปเดินตรงริมเขาน่ะ กลัวมันตกลงไป
โอ้นิชา ขึ้นมานี่ ขึ้นมาอูแฟ
เดี๋ยวตกลงไป
Nein, ist abgefressen.
Gell? Da. โอ้ต่อพี่ไมค์นี่ โอ้โห สวยสุดๆเลยอะพี่ไมค์ดูดิ นี่ โอ้โห โดนกินแล้วโอเตอร์หลายดอกเลยน่ะ ว้าว โอนิชาหนูระวังเด้อ นี่
Ja.
โอ้โห
Oh, na,
โอ้โห
verlassen vielleicht schon. Hä?
โดนกินหมดแล้วใช่ไหมเสียแล้วปะเสียแล้ว เสียดายนะยังดีอยู่นะ
Ja.
เอา
Immer noch abschneiden.
อืม
Wow, er wird dick, du.
อือหือ
Schau mal.
โอ้โห ดูดอกนี้ดิคะทุกคน ดูนี่ ดูนี่โอ้โห สวยสุดๆเลยอะเยอะมากโอ้ Krass, hä?
Hast noch Platz?
Ich habe noch Platz.
Ufe!
โอนิชา
Ufe! Oh.
โอ้โห โอนิชา นู่นอีกนะ เห็นปะข้างบน
Oh.
ไม่ได้เอาชนะแล้วกลับ
Oh, und ich komm da hin. Oh.
โอ้โห โอ้โห นี่ดอกนึงดอกใหญ่สุดๆเลยอะใช่ไหมอุ้ยนี่อีกดอกนึงนี่
Aha. Glück sind wir heute gekommen,
อือหือ
zahlt.
นี่ เห็ดล่มค่ะ ทุกคนสวยมาก ดูดิ โอ้โห สวยเลยดูดิ โอ้โห
Ja, das immer, oder?
เนี่ย
Schön.
ไม่เก็บนะคะแต่สวยมาก
Gute mit dir.
Ne, ich glaube Steine, oder? Ein Steini.
Stein.
Ja, ein Steini.
Komm, filmen.
Nein, schon gut, Mike. เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน โอ้โห นี่ ดูค่ะ ว้าว Wo bist ว้าว
Schneiden.
ว้าว นี่คะ เจอ นี่ อันนี้แก่แล้วนะคะ แต่ดูค่ะนี่ ดอกนี้ มีคนตัดไปแล้วนะคะ
เห็ดผึ้งหวานค่ะ
กลับรถขับปะ เห็นแดงๆนะคะนี่ นี่ ตรงนี้ นี่ ไปดูนะคะ สงสัยเห็ดผึ้งหมวกแดงนะคะ โอ้ใช่ด้วยเหรอพี่ไมค์ สวยเลยนะ โอ้โห สวยมากพี่ไมค์ดูดิ ว้าว โอ้โห
Ja.
อะไรอ่ะ
Geil.
โอ้โห โอ้ย
Ja, ist noch hart oben.
เจ้าโอ้ยอ่ะเห็นไหมบอกว่าเจอไอ้นั่นนะเห็ดผึ้งหวาน ดอกหนึ่งอ้าวเหรอนี่ค่ะ
Ja, ein bisschen komisch aus. So. Scheint die nass gehabt oder so.
ว้าว
So okay. Ist okay. Sogar noch
อืม
ohne Wurm.
โอ้
Graue Täubchen oder so noch.
เออ
Ja? Oh, die sind ja schön. Wow.
อันนี้ที่สีเข้ม Echter Pfifferling นะคะนี่อีกอันที่สีเขาอ่อนกว่าเขาจะชื่อ
Ah,
Blasser Pfifferling
Noch eine mehr da.
ว้าว
Der Lilla, hä? Ja, gib's ab.
ไปไม่ได้อันตะเก
Ja, ist schon gut. Nicht kaputt.
เห็ดไข่มุกค่ะ ใช่ปะโอ้โห ใช่แต่โดนกินพี่ไมค์เลย <laughs> ดูดิเหลือแต่หัว
เห็ดผึ้งหวานค่ะ
โดนกินค่ะ Wow, der ist aber schön. Gefällt dir der?
Nein, Frauen.
Frauen? Wow.
Nein.
โอ้โห Ist es?
Ja, es kommt nichts raus.
Wow.
So blass wie der Zudecker war.
Mhm.
Geil. Die sind am Kommen.
อันนี้เสีย อันนี้ก็เหี่ยวแล้วนะคะ อันนี้ยังดีอยู่ ว้าว
Schau. Der ne,
เดี๋ยว
เห็ดผึ้งหมวกแดงค่ะ
สองดอกนี้ไว้ฮะ
Sehr immer noch, oder was? Ja?
โอ้โห ทุกคนค่ะ นี่ เจออะไรคะ ของปีแรกเลยนะ เอ้ยของปีนี้เลยนะคะ ดอกแรกเลย เห็ดหนังไก่ค่ะ เห็ดหนังไก่ มาแล้ว เออ
Krass. Ah, die lassen wir noch, die kleinen, hä?
ว้าว ดูดิคะ
ธรรมดาเขาจะขึ้นตอนฤดูใบไม้ร่วงนะ
ครอสฮะ เดี๋ยวไอหมาน้อยขอน้ำ ไม่ได้เอาน้ำมา
Schau, der ist schön.
อืม
Ah.
นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน ว้าว ดูค่ะทุกคน สวยเลย เจอ ว้าว เห็ดผึ้งหวานค่ะ
ตอนจะเดินลงกลับบ้านค่ะ
Ui. Trinkt man das überhaupt?
ว้าว
Wow, wow, wow.
ว้าวว้าวว้าว เชน สวยครับ วันนี้ก็ได้เต็มถุงแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ้หนูค่ะ จะตาย โอนิชาไหนโอ้น้องสานะคะ โอนิชานะนี่ค่ะเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เห็นปะสีเขาจะเหลืองมากเลย อันนี้อีกพันหนึ่ง สีเขาจะไม่เหลืองมากแล้วอันนี้ สีเขาจะไม่เงาเหมือนอันนี้
สีเขาจะซีดกว่า
นี่ อันนี้เป็นแบบนี้นี่ค่ะ สวยมากเลยนะ ดูดิ